ต่อไปเป็นตัวอย่าง 8.25 นะคะ เป็นโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์บอกว่านะคะ รัศมีของฐานและความสูงของกรวยกลมนะคะ วัดได้ 10 เซนติเมตรและ 25 เซนติเมตรตามลำดับนะคะ โดยในการวัดเนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ ไม่เกิน 0.1 เซนติเมตรนะคะ เขาให้เราใช้ค่าเชิงอนุพันธ์นะคะ ในการประมาณค่านะคะของความคลาดเคลื่อนที่มากที่สุดนะคะ ในการคำนวณปริมาตรของกรวยกลมนะคะ ทีนี้นะคะโจทย์เนี่ยนะคะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ เราจะต้องกำหนดตัวแปรก่อน นะคะ ทีนี้เราก็กำหนดให้ r นะคะ คือรัศมี นะคะ r คือรัศมี เสร็จแล้ว h คือความสูงค่ะ h คือความสูง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ v เราให้ v นะคะแทนปริมาตรค่ะ นะคะ เราให้ v แทนปริมาตรนะคะ ทีนี้จากโจทย์เนี่ยนะคะ เขาวัดค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ได้มากที่สุด วัด ค่า ความคลาดเคลื่อนนะคะ มากที่สุด นะคะ มากที่สุดเท่าไหร่ มากที่สุดนะคะ ก็คือนะคะ 0.1 เซนติเมตร ถูกไหมคะ จากโจทย์นะ เขาบอกวัดค่าความคลาดเคลื่อนมากที่สุดนะคะ เท่ากับว่า เราจะได้อะไรนะคะ จะได้นะคะ R เท่ากับนะคะ 10.1 จะได้ h เท่ากับนะคะ 25.1 นะคะ แล้วก็นะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ วัดได้ไม่เกิน 0.1 นะคะ แสดงว่านะคะ dr นะคะ เท่ากับนะคะ 0.1 นะคะ แล้วก็นะคะ dh ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 0.1 ค่ะนะคะ ทีนี้นะคะเรามานะคะ เรามาดูนะคะ เราเกี่ยวข้องกับปริมาตรของกรวยกลมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะนะคะเริ่มจากสูตรนะคะ จากนะคะ ปริมาตร ของกรวยกลม นะคะ V นะคะ เป็นฟังก์ชันของ R กับ H นะคะ เท่ากับเศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง2 h แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราหาอนุพันธ์ย่อยนะคะ เราหาอนุพันธ์ย่อยนะคะของ v นะคะ เทียบกับ r นะคะ หาอนุพันธ์ย่อยของ v เทียบกับ r เราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน3พาย คูณกับ 2r h ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น2ส่วน3พาย r h เราหาอนุพันธ์ย่อยนะคะของ v เทียบกับ h นะคะ <coughs> เราจะมอง r <coughs> ต่อไปนะคะเราหาอนุพันธ์ย่อยของ v นะคะเทียบกับ h นะคะ เราจะได้เป็นเศษ1ส่วน3นะคะพาย r กำลัง2นะคะ ทีนี้นะคะเราจะนะคะ ไปหา dv กันนะคะเพราะว่าเขาให้เราหาว่านะคะในการวัดปริมาตรเนี่ยจะมีค่าความคลาดเคลื่อนมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ เราก็นะคะ มาที่ตรงนี้นะคะ จาก dv นะคะ RH นะคะครูเอาสูตรมาให้ก่อนนะคะเป็น VR นะคะ RH นะคะ dr บวกด้วยนะคะ VH RH นะคะแล้วก็ DH นะคะ ทีนี้นะคะ โจทย์เนี่ยนะคะให้เราหา นะคะ ให้เราหาอะไรให้เราหา dv นะคะ ที่ R วัดได้ 10 ที่ H นะคะวัดได้ 25 ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น VR นะคะ 10 25 DR คือ 0.1 นะคะบวกด้วย VH นะคะ 10 25 DH คือ 0.1 ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เท่ากับนะคะ2ส่วน3นะคะแทนในนี้นะคะตัวนี้นะคะ2ส่วน3พาย คูณกับ10คูณกับ25แล้วก็ dr คือ 0.1 บวกอนุพันธ์ย่อยของ v เทียบ h นะคะตัวนี้ค่ะเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน3พายนะคะ r คือ10ก็เป็น10กำลัง2นะคะ dh คือ 0.1 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ50นะคะส่วน3พายนะคะก้อนแรกนะบวกนะคะเทอมหลังนะคะเราจะได้นะคะ10ส่วน3พายนะคะซึ่งนะคะก็จะเท่ากับนะคะ60ส่วน3พาย ก็คือนะคะ20พายนะคะหาค่าประมาณออกมานะคะ คือนะคะ 62.83 ค่ะนะคะ 62.83 นะคะ ทีนี้นะคะเราสรุปกันนิดนึงนะคะดังนั้นนะคะดังนั้น วัด ปริมาตรนะคะ คลาดเคลื่อน มากที่สุด 62.83 ลูกบาศก์ เซนติเมตรค่ะ นะคะตอบค่ะ